สวัสดีค่ะนักเรียน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครู mareena salaemae ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนในวันนี้ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนั่นก็คือดูแลและจัดเก็บของใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจะแบ่งออกเป็นห้าหัวข้อย่อย ตามรูปที่คุณครูขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ หนึ่ง การดูแลของใช้ส่วนตัว สอง การจัดเก็บเอกสารส่วนตัว สาม การจัดตู้เสื้อผ้า สี่ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ และสุดท้ายนะคะ ห้า การจัดกระเป๋านักเรียนค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหัวข้อย่อยที่หนึ่ง นั่นก็คือการดูแลของใช้ส่วนตัวค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับกิจกรรมการเรียนการสอนที่คุณครูจัดให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าสู่บทเรียนเลยค่ะ นักเรียนเห็นอะไรในรูปไหมคะ เด็กผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงลูก มีแผลเต็มขาเลยใช่ไหมคะ แล้วเห็นอะไรข้างๆเขาไหม นักเรียนคิดว่าอุบัติเหตุที่เขาได้ประสบ เป็นเพราะอะไรคะ ช่วยกันตอบหน่อยค่ะนักเรียน เก่งจังเลยค่ะลูก เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้จัดของเล่นให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ ทำให้เขาประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในครั้งนี้นั่นเอง แล้วถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะทำยังไงกับของเล่นเหล่านั้น ช่วยกันคิดนะคะ แล้วก็ช่วยกันตอบให้เสียงดังๆด้วยนะ หนูๆจะจัดเก็บสิ่งของในภาพให้เป็นระเบียบอย่างไร ได้วิธีกันหรือยังคะ ครูเชื่อว่านักเรียนต้องมีวิธีการจัดเก็บสิ่งของในภาพให้เป็นระเบียบได้ ไปต่อเลยนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการเข้าสู่เนื้อหา พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ของใช้ส่วนตัว นักเรียนเคยได้ยินคำว่าของใช้ส่วนตัวกันไหมคะ ว่าแต่ของใช้ส่วนตัวคืออะไร อะไรบ้างนะที่เป็นของใช้ส่วนตัว นักเรียนลองคิดตามนะคะ และช่วยกันตอบด้วยนะ ค่อยๆตอบนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน เก่งจังเลยค่ะ ครูแอบได้ยินนักเรียนตอบเสียงดังกันทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าของใช้ส่วนตัวมีความหมายว่าอย่างไร ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้ส่วนบุคคลที่ไม่ใช้รวมกับผู้อื่น และเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ประจำนะคะนักเรียน พูดง่ายๆก็คือเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นของเรานั่นเองนะคะ ห้ามไปใช้ของคนอื่นโดยเด็ดขาด เช่น เสื้อผ้า แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว หนังสือเรียน ดินสอ เป็นต้นนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูประเภทของใช้ส่วนตัว ว่าของใช้ส่วนตัวเนี่ยสามารถแบ่งออกได้กี่ประเภท หนึ่ง อุปกรณ์การเรียน ได้แก่อะไรบ้างคะนักเรียน อุปกรณ์การเรียนนั่นก็คือสิ่งที่เราใช้ในการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบด้วยนะคะ ว่าอุปกรณ์การเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องตอบกันเสียงดังฟังชัดอยู่ใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะ สิ่งแรกคืออะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งนี้ เก่งจังเลยค่ะ หนังสือ หนังสือก็จะมีอยู่หลากหลายวิชาเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจำเป็นที่ต้องยืมของเพื่อน เราก็จะต้องขออนุญาตจากเจ้าของก่อนนะ สิ่งที่สองคืออะไรคะ เคยเห็นกันหรือเปล่าแบบนี้ อะไรเอ่ย นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ สิ่งที่สอง เก่งจังเลยค่ะ คือกระเป๋านั่นเอง กระเป๋านะคะ เอาไว้ใส่หนังสือ ใส่สมุด และใส่อุปกรณ์การเรียนค่ะ กระเป๋าก็จะมีหลากหลายแบบเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ คืออะไรเอ่ย ครูเชื่อว่านักเรียนต้องคุ้นมากๆเลย คืออะไรคะ ดินสอนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ลูกนักเรียนของคุณครู สามอย่างนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างอุปกรณ์การเรียนนะคะ แต่ก็ยังมีอีกมากมายที่เป็นอุปกรณ์การเรียนไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัด ยางลบ กล่องดินสอ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นอุปกรณ์การเรียนกันทั้งนั้นเลยนะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูประเภทที่สองของใช้ส่วนตัวกันบ้าง ว่าคืออะไรกันนะ ช่วยกันตอบได้นะ สอง ของเล่น ของเล่นก็คือสิ่งที่นักเรียนเอาไว้ใช้เล่นยามว่าง เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย ไม่เกิดความเครียดค่ะ ตัวอย่างของเล่นนะคะ อย่างที่หนึ่งนั่นก็คือ อะไรคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน รถบังคับนั่นเอง ครูเชื่อว่าเด็กนักเรียนผู้ชายส่วนใหญ่จะต้องเคยมีใช่ไหมคะ สอง คืออะไรลูก ตุ๊กตา น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นของเด็กผู้หญิงนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายก็คือลูกฟุตบอล เป็นกีฬายอดฮิตหรือว่านิยมสำหรับในเด็กนักเรียนผู้ชาย สาม เครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายคือสิ่งที่เราสวมใส่เอาไว้เพื่อปกปิดร่างกายของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเครื่องแต่งกายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มีอะไรกันบ้างนะ ช่วยกันตอบได้นะคะนักเรียน อย่างที่หนึ่งคือ เสื้อนั่นเองค่ะ เอาไว้สวมใส่นะคะ อย่างที่สองอะไรนะ นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ ถุงเท้านั่นเอง สำหรับถุงเท้านะคะ ก็มีหลากหลายนักเรียนได้เลือก สาม คืออะไรคะ รองเท้านั่นเองค่ะลูก เอาไว้สวมใส่ที่เท้าใช่ไหมคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเภทของใช้ส่วนตัวจะสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง อุปกรณ์การเรียน สอง ของเล่น และ สาม เครื่องแต่งกายค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลของใช้และของเล่นกันนะคะ เราจะมีวิธีการยังไงให้ของเล่นหรือของใช้เนี่ยอยู่กับเราเป็นนานๆ ไม่เสียไปง่ายๆนะคะ หนึ่ง ใช้และเล่นอย่างทนุถนอม เพื่อไม่ให้ของใช้และของเล่นชำรุดก่อนเวลาอันควร ถ้าอยากให้ของใช้แล้วก็ของเล่นของเราเนี่ยอยู่กับเราเป็นนานๆ ไม่ชำรุดก่อนเวลาอันควรนักเรียนก็ต้องเล่นอย่างทนุถนอมนะคะ ข้อที่สอง จัดเก็บเป็นระเบียบ เก็บดินสอใส่กล่องดินสอ เก็บของเล่นไว้ในกล่องใส่ของเล่น ข้อที่สองนักเรียนน่าจะทำได้ไหมคะ ครูคิดว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยต้องทำได้กันทุกคน ข้อที่สามค่ะ ทำความสะอาดตามความเหมาะสม เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะให้ของเล่นและของใช้ของนักเรียนไม่ชำรุดก่อนเวลาอันควร นักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามหลักวิธีการดูแลสามข้อข้างต้นด้วยนะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย สำหรับวิธีการดูแลของใช้ส่วนตัวที่เป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไปพร้อมๆกันเลยนะ ข้อที่หนึ่ง เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน ดูแลขณะสวมใส่และหลังสวมใส่ โดยระมัดระวังไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อน หากเสื้อผ้าเปื้อนควรรีบทำความสะอาดทันที ในขณะที่นักเรียนสวมเสื้อนะคะ นักเรียนก็ต้องระมัดระวังด้วยไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อนนะ ถ้านักเรียนพบว่าเสื้อผ้าของเรียนเปื้อนไปแล้ว นักเรียนก็รีบทำความสะอาดทันทีเลยนะคะ สอง ควรซักเสื้อผ้าให้สะอาด โดยแยกผ้าสีและผ้าขาวก่อนซัก ซักเสื้อผ้าด้วยผงซักฟอกและล้างจนสะอาด แล้วนำไปตากให้แห้ง นักเรียนของคุณครู ซักเสื้อผ้าเองเป็นหรือยังนะ ถ้าซักเองเป็นแล้วนะคะ อย่าลืมนำวิธีที่คุณครูบอกในวันนี้กลับไปปฏิบัติด้วยนะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน จัดเก็บให้เรียบร้อย เมื่อผ้าที่ซักและตากแห้งแล้วให้เก็บมาพับหรือรีดให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน สำหรับวิธีการดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ก็มีอยู่สามข้อค่ะ นักเรียนรู้แล้วอย่าลืมกลับไปปฏิบัติด้วยนะ ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ เป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการที่เราจะซักเสื้อผ้าในแต่ละครั้ง เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วขั้นตอนในการซักเสื้อผ้าต้องทำอย่างไรกันบ้างค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มดูกันได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ การทำความสะอาดเสื้อผ้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนได้ประโยชน์ไหม สำหรับในวันนี้เนื้อหาย่อยข้อที่หนึ่งการดูแลของใช้ส่วนตัวก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนหัวข้อย่อยที่สองการจัดเก็บเอกสารส่วนตัว ก่อนจากไปในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนกลับไปทำนะคะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันอ่านพร้อมกันนะ การบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งถึงห้า ในหนังสือแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้การงานอาชีพ ป สี่ คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ งานในวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทำแบบฝึกนะคะหน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่ห้าเลยทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูป เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ส่งมาในอัลบั้มนะคะ ในกลุ่มไลน์นะคะนักเรียน อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย